ອ້າວ ເອົາແລ້ວ ເອົາກ້າມາແລ້ວ โหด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 คนดุคนดุ
เสือมีแต่ขี้นมคนดู
ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສຸຄູ່ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ກໍຊິດຳນາມື້ທຳອິດ ໄອ້ໄອ້ຈູວ່າ ດຳນາດຳນາດຳນາດຳໄຮ່ດຳໄຮ່ດຳນາ
เที่ยวแล้วคงอันเฮาโลกใหม่มันเป็น บ่มานะเจ้าที่ดำนะ
ຄ່ຳແລ້ວໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາເວັນຕົກນະ ເຮົາຍັງດຳຢູ່ ດຳຍາມຄ່ຳແລ້ວມັນບໍ່ຮ້ອນ
มาดำนะแม่ มาดำมาดำมาไว้ลูก
นี่บอลเจ้า
ມາດຳເດີ້
มาดำไว้กินก็กินกินแล้วก็มาดำ
ດຳແລ້ວແລ້ວຊິພາໄປຂີ່ສະໄລເດີ
ทำแม่ผักเขาเอามาเอาไปคือจะเป็นได้ดำมาเอากะ
ໂອ້ໂອ້ໂອ້ເອົາແມ່ເອົາເອົາກ້າແມ່ ຍັງອັນນະຫັ້ນ
ບໍ່ຮູ້
ຫຶ ຈັບເບິ່ງດູ ໂອ້ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າໜ້ຽວ
ບໍ່ແມ່ນ
ຍັງຊະ
ຕົວນັ້ນມັນບໍ່ເປັນ ມັນຈະຄືດ້ວງ
ຄືດ້ວງ ຄືດ້ວງກໍຕ້ອງແມ່ນດ້ວງ ອ້າວບັດນີ້ໄປດຳນາໄປບັດນີ້ໄປ ດຳນາດຳໄຮ່ ດຳນາແລ້ວກໍກ່ຽວເຂົ້າ บรรยากาศยามไร่ยามนาครับแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย ทุ่งไผทุ่งมันนาไผนามัน ทุ่งนั้นแฮ่งคนหลาย ยามค่อยค่ำลงแลง
นี่แห้ง
ตะเว็นลับขอบฟ้าแล้วพี่น้อง ยังบ่ได้ขึ้นแต่หน้านาอยู่ มืดครึ้มอากาศเย็นเย็น
คนนับเอื้อย เออเออ
นี่ก็พาลูกพาหลานลงไร่ลงนา ดำผู้ละแจผู้ละแจ ก็แล้วเอาเอง
ทำไข่ เอากุกเข่าน่าจะ แต่ตอนนี้ตอนเขาสิลง
เอาก้ามาเติมอีก มาดำชอนี่เด้อพี่น้องป้องปาย จังแล้วไว้ เนาะจูเนาะ
ทางนี้บ่พอ
เด้ยังน้อยเดียวยังน้อยเดียวก็แล้ว
มาในนั่งกะ เนี่ยเป็นทางแล้วลูก
หน้าก็เก็บหอยไปพร้อม หอยก็หอยเชอรี่เชอรี่ ตัวนี้ให้ดำแล้วมื้อเช้านะ เริ่มเขียวแล้ว ตัวนี้ก็ดำแล้วมื้อเช้านะ อืม หมาก็เริ่มเห่าละ อ้าวอ้าวอ้าวเห่าอะไร เห่ายังเนาะตัวน้อยๆนะ เอ้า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  อ้าวคอยคำลงแรงนะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ หรือว่าขอจบซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องปองปายเนาะขอขอบใจผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชม การดำไร่ดำนา มือทำอิฐทำกอ มือเริ่มต้น มือแรกแหกหมาน จนค่อยค่ำ ท้องฟ้ามืดฉลัวแล้วก้อนขี้ฟ้าขี้เมฆ มืดตื้อๆ ขอขอบมกขอบใจผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดซับกดไลค์ให้ Sy art Channel แหน่เด้อพี่น้องเด้อขอบอกขอบใจหน้ากันหน้าใกล้บ้านนี่แหละบ่ไกลปานใดเออเออเออมาเห่ามาเห่าคนที่มาแต่หามาแต่นาคือกันล่ะพวกนั้นก็ได้โอ้ยบรรยากาศบ้านๆพี่น้องป้องปายเฮาเนาะอ้าวบาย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 ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทั้งหลายทั้งหลายเด้อบายบาย